ขลุงอำเภอคลองขลุงจึงรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบมีคนมุงอยู่หลายคนค่ะส่วนใหญ่ก็เป็นนักแสดงตลกเช่นต่ายเชิญยิ้มแป๋วบ้านโป่งกำลังช่วยกันปั๊มหัวใจของผู้ชายร่างเตี้ยทราบชื่อต่อมาคือนายเอนกหมัดละอายุ สี่สิบเอ็ด ปีซึ่งเป็นนักแสดงตลกในรายการก่อนบ่ายคลายเครียดโดยนายเอนกนอนหมดสติอยู่ในสภาพหน้าตายังไม่ได้ล้างหลังจากที่แต่งหน้าขึ้นแสดงตลกก่อนรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ก็ได้เสียชีวิตในเวลาต่อมาขณะที่เพื่อนๆนักแสดงตลกที่มาด้วยกันเปิดเผยว่าก่อนเกิดเหตุทั้งหมดมาแสดงตลกที่โรงเรียนนครไตรตรึงตำบลไตรตรึงอำเภอเมืองกำแพงเพชรซึ่งขณะนั้นผู้ตายก็ยังแสดงตลกได้เป็นอย่างดีไม่มีอาการว่าจะเจ็บป่วยแต่อย่างใดแต่หลังจากงานเลิกกำลังเดินทางกลับกรุงเทพก็ได้แวะซื้อของในร้านสะดวกซื้อจู่ๆผู้ตายซึ่งนั่งอยู่ที่ม้านั่งหน้าร้านก็ช็อกแล้วฟุบไปเบื้องต้นแพทย์ระบุว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากความดันโลหิตที่สูงกว่า สองร้อย ซึ่งเป็นโรคประจำตัวของผู้ตายกำเริบขึ้นจึงทำให้ช็อกหมดสติและเสียชีวิตโดยก่อนหน้านี้ผู้ตายนั้นเป็น